โทนเอ้ยโทนเพื่อนโทนผู้น่าสงสารอวดทะยานเอื้อมปองไม้เด็ดดอกฟ้าไม่มองว่าตัวเหมือนกาทำบินพลาไปเคียงคู่หงโอ้ยผมเคยมาครั้งหนึ่งนะครับก็เงาเสียงสังทองเหมือนกันเป็นต้นแบบ ของพี่ชายนะฮะก็สนุกอันนี้สนุกฝ่าเรื่องมุกเรื่องการแสดงเรื่องเพลงเรื่องอะไรเนี่ยรายการเราพอมาอยู่ตรงนี้แล้วคือพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆโทนเอ่ยเลี้ยวมองเพื่อนสังดูบางหรือไม่ สาวใด เมื่อเจอหน้าสังตะลึงเลี้ยวจ้องรุมปองแย่งตัวสังทองตบกันโครมครามเป็นเงาเสียงสังทองในเทปนี้โอ้โหก็รู้สึกว่าเขามีความพยายามและรักเพลงสังทองเพลงลูกทุ่งมาก แต่ละคนที่มาเนี่ยพยายามที่จะให้เหมือนพยายามเก็บลูกเล่นคิสอะไรพวกนี้ของพี่ผมเนี่ยพยายามเก็บเอามาที่จะมาเอามาขายในรายการให้เห็นว่าให้กรรมการหรือให้ผมเห็นว่าเฮ้ยเขามีความพยายามเขาเก็บรายละเอียดได้ดี ก็ชื่นชมครับและร้องได้ดีทุกคนเลยครับ
โทนเอ้ยโทนเพื่อนโทนละผู้น่าสงสารอวดทะยานเฝ้าปองไม้เด็ดดอกฟ้า ไม่มองว่าตัวเหมือนกาทำบินทลาไปเคียงคู่หง
ลำไยมกจกนะฮะชื่อการแสดงนะฮะ ชื่อจริงชื่อเด็กชายน้องใหม่บุญชู อายุผม42นะครับถ้าถามว่าเกิดทันไหม ผมว่าคงเกิดไม่ทันอาจารย์สังทองครับเพราะว่าตอนที่ผมเกิดมาว่าอาจารย์สังทองก็ได้ เสียชีวิตไปแล้วนะฮะตอนที่แม่อุ้มท้องผมแล้วก็เคยไปดูวงดนตรี สังทองสีใส แม่บอกอุ้ยน่ากลัวมากเลยคนเราเกลียดยังไงได้อย่างนั้นนะฮะนี่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นอย่าไปเกลียดแม่บอกอุ้ยน่ากลัวมากเลย พาฉันมาดูอะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้แบบกลัวสังทอง เนี่ยได้เอาออกมาลูกเหมือนเดะเลยฮะ ผมน่าจะสนใจมากกว่าเพราะว่าเห็นว่าเราหน้าตาแบบนี้เราก็เลยสนใจว่าอยากจะร้องเพลงของอาจารย์สังทองเสียงเหมือนหรือไม่เหมือนเราไม่รู้แต่เราได้เปรียบตรงว่าหน้าตาเราเหมือน
รุมตอมแย่งตัวสังทองตบกันโครมคราม
โทนเอ้ยโทนธนาโทนงามมันสังทอง
สวัสดีครับผมชื่อนายบรรณ ปทุมเกตอายุ 25 ปีอยู่กรุงเทพมหานครครับอาชีพรถแห่ครับเป็นนักร้องในวงรถแห่ครับคือว่าผมได้ยินพ่อเขาพูดว่าเพลงสังทองเพราะ อย่างเงี้ยเพราะนี้ผมก็เลยลองไปฟังดูครับพอเราร้องตามแล้วเราคิดว่าเฮ้ยเสียงเราคล้ายๆแล้วมันร้องสบายเลยครับ
โทนเอ้ยโทนสักวันละจะต้องโศกา กินน้ำตาเมื่อแฟนแล้วเขาไม่พะวงเพื่อนโทรแล้วจะต้องแห้งลงแห้งลงแห้งลงแล้วมาน้ำแห้งคลอง
ก็ในฐานะที่ผมเป็นแชมป์เก่าก็แต่ก่อนนี่ผมมาอายุ 19 ครับ ตอนนี้ผม 25 แล้วอะไรเงี้ย เสียงไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่า แต่ว่าลูกเล่นหรืออะไรก็ยังเหมือนเดิมครับ
สองเรา พร้อมใจ สัญญากันว่าไม่คลายจะไม่ให้รักแสลง
ชื่อสมชายนะฮะบุญทาบทองนะครับ อาชีพผมก็ตอนนี้ก็มาเล่นตลกเหมือนกันแต่เล่นตลกคณะสีแพรสีดาวคือเมื่อก่อนผมจะร้องเพลงแนวของชายเมืองสิงห์แต่ว่าผมร้องไปแล้วเนี่ยคนอื่นเขาฟังบอกไม่ใช่เสียงคุณ ต้องสังทองสีใสผมก็เลยต้องเอาเพลงสังทองเพื่อหากินผมจะขึ้นโชว์ผลงานเพลงก่อนเลยคิดถึงบ้านเกิดมั่งรักข้ามกำแพงมั่งแล้วก็เพลงสังทองมาแล้วเนี่ยผมจะขึ้น มันจะเป็น character ของผมที่อยู่คณะสีแพรสีดาว
ไม่มีอะไร มากั้นได้ คอยแกล้งรักข้ามกำแพง เพราะว่าแรงใจ เรา
ไอ้เรามันแก่แล้วเนี่ยใช่ไหมเราก็เอาไปตามแก่ จะแพ้จะชนะไม่เป็นไรขอให้ได้มากิ๊กดู๋สงครามเพลงผมพอใจ
มันแน่ครับทั้งการประชันเงาเสียงและการเอาเพลงเก่ามา cover โอ้โหสนุกสนานมันกว่าเดิมนี่หลายพันเท่าทวีคูณเลยการันตีความมันและความสนุกสนานแน่นอนครับโทนจนเขาก็นี้ต่างพระโทนหน้างามเหมือนดังสังทอง